กลุ่มลูกค้าเรา 1,000 ราย พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บอ๋อข้อมูลงบมันยังไม่ออกมาใหม่ แต่ว่าผลกระทบคร่าวๆเรารู้แล้วว่า
อืม
เฮ้ยมันไม่ดีแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแบบทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องแบบระมัดระวัง
ครับ เห็นภาพชัดเลยแบบแต่ละอันนี่ ดีมาก เด็ดมาก อันนี้ต้องพูดแบบนี้
ปัจจุบันน้ำมันเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาถึงตรงนี้เพิ่มขึ้นจาก 80 เหรียญไปเป็น 110 เหรียญหรือ 120 เหรียญ
ครับ
ถามว่าผลกระทบกับลูกค้าเราเป็นยังไง นะครับเรามีฟีเจอร์ที่เราเรียกว่า
อ๋อ
Impact นะครับ Impact คือเป็นการสร้างโมเดลทาง เศรษฐมิติก็คือเอาข้อมูลของแบบที่เรามีอยู่ แล้วก็ไปผนวกกับข้อมูล เศรษฐศาสตร์นะครับ ข้อมูล external factor อย่างเช่น GDP ราคาน้ำมัน ราคาอื่นๆที่แบบ ทั่วไป external factor นะครับทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เอามาดูถึงความเชื่อมโยงนะครับ โดยใช้โมเดลทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ มันก็จะหา equilibrium ใหม่ อย่างเช่นเวลาคล้ายๆเราโยนก้อนหินไป มันก็จะมีการกระเพื่อม แล้วน้ำมันก็จะค่อยๆนิ่งนะครับนั้นน้ำมันเนี่ยพอขึ้นราคาปุ๊บ มันถูกโยนมาตู้ม แล้วมันก็มีการกระเพื่อม แต่ถามว่ามันกระทบอะไร โดยทั่วไปมันก็จะแบบขนส่งหรือเปล่า หรือ cost ของตรงไหนใช่ไหมแล้วเป็นมูลค่าเท่าไหร่ มัน quantify ออกมาเป็นยังไงได้บ้าง อันเนี้ยมันเป็นโมเดลที่ เราใช้ quantify ออกมาว่าแบบเฮ้ยมันมีผลกระทบกับลูกค้า กลุ่มไหนบ้างแล้วปริมาณเท่าไหร่ อย่างเช่น pie chart ตะกี้นะครับ อย่างเช่น จริง ๆ แล้วราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันมี positive impact ด้วย กับบางคน
อ๋อโอ้โฮ
นะครับ
โอ้โฮ น่าสนใจ
มี บริษัทที่ได้ผลกระทบเชิงบวก 22%
โอ้โฮ
ผลกระทบเชิงลบ
เออ
77%
ครับ
นะครับทางขวามือเนี่ยจะเห็นว่าผลกระทบเชิงลบที่มากกว่า
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
500,000 บาท ในแง่ของกำไรจะลดลงเกิน 500,000 บาทเนี่ยมีอยู่ประมาณ 188,000 บริษัท
อื
คือ
ม
โดนกระทบทางด้านน้ำมันทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้กำไรลดลง นะครับเขาอาจจะขาดทุนอยู่แล้วขาดทุนมากขึ้น
ครับ
หรือกำไรแล้วไปขาดทุน หรือว่ากำไรแล้วกำไรลดลง อันนี้แล้วแต่บริษัท แต่จะมีผลกระทบตรงนี้
อืม
180,000 กว่าบริษัท แต่ในขณะที่ทางขวาสุดเนี่ยเป็นผลกระทบทางบวก นะครับ ลอง mouse over มีอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบริษัท ที่ได้รับผลกระทบทางบวก
โอ้
มากกว่า 500,000 บาท
โอ้
ในแง่ของกำไร
ครับ โอ้โฮ อันนี้
และข้างล่างเนี่ยเรา
แบบ
ลงมาดูได้นิดหนึ่งนะมันก็จะมีdetail เป็นตัวเลขที่เราสามารถแบบเข้ามา explore ได้ อย่างเช่นเราบอกว่า ตัวที่ติดลบ เยอะที่สุดเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่เป็น transportation นะครับ แต่เป็น construction
อืม
ติดลบ 900,000 900,000 กว่าล้านบาท
เออ
เนี่ยตัวนี้ตัวเมาส์ที่ชี้อยู่นะครับทางขวามือ
โอ้โฮ ครับ โอ้ โอ้ โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจมาก
แล้ว
ครับ Wholesale เพิ่มขึ้น
ฮะอันนี้ wholesale บางทีมันไปผนวกกับเงินเฟ้อขึ้นราคาทำอะไรให้แบบคือเพราะว่าโมเดลพวกนี้มันไม่ได้เป็น
ครับมันเป็น
direct impact อย่างเดียว มันมี indirect impact ด้วย คือเวลาเรามีผลกระทบใช่ไหมครับ บางอุตสาหกรรมเนี่ยโดนโดยตรง บางอุตสาหกรรมเนี่ยไปกระทบกับอุตสาหกรรมอื่น
ครับ
แล้วอุตสาหกรรมอื่นก็กลับมากระทบกับอุตสาหกรรมตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับ หาจุด equilibrium ใหม่ มันก็จะแบบ
อืมๆ ๆ
ค่อยๆวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดู impact ให้มัน settle แล้วมันออกมาเป็นตัวเลขตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราใส่เข้ามาอยู่ใน ARX เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเรา 1,000 ราย พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บอ๋อข้อมูลงบมันยังไม่ออกมาใหม่ แต่ว่าผลกระทบคร่าวๆเรารู้แล้วว่า
อืม
เฮ้ยมันไม่ดีแน่ๆเลย มันมีลูกค้าบางกลุ่มที่แบบ ประมาณ 3-40%เนี่ยผลกระทบเชิงลบนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแบบทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องแบบมี
ครับ
precaution คือการระมัดระวัง เพิ่มขึ้นยังไง หรือว่า ลดสัดส่วนที่เป็น credit term มี cash บางส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องแบบไปมีนโยบายอะไรที่ป้องกันความเสี่ยง
อืม
หรือทำประกันการค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ มันก็จะเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลไปเพื่อกำหนดกลยุทธ์
ครับ
ได้นะครับ
โอ้โฮ เห็นแบบนี้ผมว่าไม่ใช่แค่
โอเคอันนี้
B2B แล้ว สายนักลงทุน Investor หรือคนเล่นหุ้นเนี่ย ผมว่า ช่วยได้เยอะมากเลย ดูแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยแบบแต่ละอันนี่ ดีมากเด็ดมาก อันนี้ต้องพูดแบบนี้ นี่คุณอาลีฟก็เลยบอกว่า โอ้โฮ เจอเคสแบบ เพียบเลย challenge ที่เห็นก็ โอ้โฮ ทำยังไงให้คนอ่านภาพนี้ออกเนาะ สนุกใช้ถูกการตั้งคำถามใช่เลยคุณอาลีฟเป็นหนึ่งในคนทำธุรกิจที่ใช้ Data-Driven เป็นหลัก ฉะนั้นคุณอาลีฟครับ รีบเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็รีบไปสมัครใช้นะ ทีนี้ครับ ผมอาจจะถามแบบนี้เนาะ โอ้โฮ ฟังมาเยอะ มีไหมว่าแบบ ธุรกิจแบบไหนที่คุณจอห์นนี่คิดว่าแบบอันเนี้ยควรต้องใช้เลยนะวันนี้ และธุรกิจแบบไหนที่ดูยังไม่พร้อมที่จะใช้ในตอนนี้ครับ
คนที่ใช้เยอะที่สุดก็คือสถาบันการเงิน
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแบงค์ใช้ แล้วดูข้อมูล เดี๋ยวนี้แบงค์ใช้ก็ใช้เยอะขึ้นใช้เขาจะใช้คนละระบบกับที่ผมโชว์วันนี้แบงค์ของเขาจะลึกกว่านี้อีก
ครับ
แล้วเราก็จะมีฟีเจอร์ที่แบบว่า
โอ้
แบบอลังการกว่านี้ เพราะว่าแบงก์เองมันมี requirement ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะเป็น digital banking อะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้ตรงนั้นเยอะ แต่ว่า บริษัทต่างๆก็เริ่มใช้เยอะขึ้นนะครับบริษัทที่ใช้เนี่ยก็จะ หลักๆเนี่ยก็เป็น B2B นะครับอย่างเช่น financial service ที่ไม่ใช่แบงค์นะครับก็ยังใช้อยู่พวก non bank หรืออะไรเงี้ยหรือ manufacturing จะขายของให้กับ distributor ก็ใช้อยู่ นะครับหรือ wholesale trader ก็ใช้อยู่นะครับก็คือคนที่ซื้อมาขายไปอันนี้จะใช้แต่ถามว่าอย่างเช่น บริษัทที่เป็น retail จะใช้ไหมหมายความว่าลูกค้าของเขาเป็นลูกค้ารายย่อย ถามว่าเขาจะใช้ไหมก็มีลูกค้าบางรายเอาไปเช็คซัพพลายเออร์ นะเพราะว่าคือคุณขาย
ครับ
retail แสดงว่าคุณต้องมีของจากซัพพลายเออร์เยอะมากบางทีซัพพลายเออร์เป็นหมื่นราย
อืม
เป็นหมื่นรายคุณจะบริหารซัพพลายเออร์ยังไงให้มีของส่งให้คุณแบบไม่มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มเอาข้อมูลเนี่ยเข้ามาจับอันดับว่าแบบอ๋อซัพพลายเออร์เราต้องคัดเกรดระดับหนึ่งนะไม่ใช่แบบซัพพลายเออร์ที่
ครับ อืม
cash flow ไม่ดีแล้วสุดท้ายไม่มีกำลังที่จะมาส่งของให้เราได้ตรงต่อเวลาแล้วเกิดความเสี่ยงกับ การขายอย่างเงี้ยครับภาพนี้เนี่ยเป็น quadrant analysis ซึ่งจริงๆแล้วแกนเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแกนที่เรากำหนดได้มันก็มีหลายหลายแบบนะแต่ที่ผมชอบมากๆก็คือ สมมติเราจะดูลูกค้าของเราหรือดูฐานข้อมูลทั้งหมดของที่ Corpus X มีเนี่ยว่าบริษัทที่มีอัตรากำไรเติบโต มีการเติบโตและมีอัตรากำไรที่ค่อนข้างสูง เป็นยังไงเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจที่เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราง่ายๆเนี่ยมันก็จะแบ่งกลุ่มข้อมูลออกมาเป็นให้พลอตตามแกนถ้าเราเมาส์ไป over อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นนะว่าอ๋อโอเคอย่างเช่น ถ้าเป็นตัว S นะครับสีเขียว อันนี้สีแดง manufacturing โอเค manufacturing เนี่ยตัว gross margin เนี่ย เขาก็จะบอกว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 17%
อืม
นะเป็นค่า median นะ gross margin 17% ตัว operating margin operating profit margin นะครับอันนี้ก็คือ profit ที่ได้กำไรมา ทางด้านล่างเนี่ยเป็น กำไรขั้นต้น นะครับ
ครับ
ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นกำไรก่อนภาษีก็คือเป็น operating margin profit margin นะครับ ประมาณ 4% หมายความว่าคุณมีกำไรขั้นต้นหลังจากหัก
อืม
ค่าต้นทุนแล้วเนี่ยเหลือ17บาทแต่พอหลักหักค่าบริการค่าใช้จ่ายในด้านการบริหารเนี่ยเหลือแค่4บาท
อืมอืมๆ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วทางขวาทางด้านขวานะครับถ้าเป็นตัว S
ครับ
เนี่ยก็จะมี gross margin ที่สูงขึ้นนะครับสูงถึง 37%
อื้อฮือ
นะครับ net margin เนี่ยก็เหลือประมาณ 5% อย่างนี้เป็นต้นพอคลิก
อืม
drill down ปุ๊บมันก็จะบอกว่า
ครับ
service อะไร แล้วก็
อืม
เนี่ยมันก็จะแบบ
โอ้
กระจายลงไปเรื่อยๆนะครับงั้นเรายังสนใจอยู่ทางขวาบนนะครับลองคลิกเข้าไปดูเรื่อยๆตัวเนี้ยฮะตัว
โฮ
ฮะแล้วดูขวาบนอีก
อืม อืม
นะครับ
โอ้ Data
เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยก็จะมี margin ที่ค่อนข้างสูงตัวนี้
อ้อ
นะครับ
โอ้ๆๆเห็นเลย
จนถึงไม่ drill down ไม่ได้ละมันก็จะแบบค่อยๆ
ครับ
drill down ลงไปเรื่อยๆ แล้วเราสามารถ identify ได้ว่าgrowth แล้วมากำไรเยอะมีใครบ้างนะครับ แล้วเราสามารถเนี่ยอันเนี้ยพอ mouse ไป
อือๆๆ อืม
over ดูนิดนึงนะครับก็อันนี้ margin เนี่ย ค่อนข้างสูงเลยแบบโอ้โห
Back Company อ๋อเป็น
แบบว่า margin pure เลยใช่ใช่
<unintelligible> โอ้โฮสุดยอด เป็นอะไรที่ wow factor จริงๆเลยอาทีนี้โอ้โฮฟังดูแบบอิ่มครบถ้วนทุกอย่างขนาดนี้เนาะถ้าสนใจอยากเริ่มใช้งานต้อง ติดต่อที่ไหนยังไงครับผมมีอะไรพิเศษให้ได้บ้างครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์วันนี้ครับ
ครับครับก็ตอนนี้เรา มี Line นะครับ Line Official ของ Corpus
อืม
ซึ่งสามารถ add ผ่านทางหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าพิมพ์คำว่า CPX MKT เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับเราจองสิทธิ์ลด 5% ทันที นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่ต้องไปทำอะไรก็คือ add Line ปุ๊บแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนที่จะซื้อแล้วเราก็เคลมตรงนี้ได้นะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมันมีกระบวนการหลังจาก add ไลน์ปุ๊บเนี่ยทดลองใช้ฟรีได้15นาที นะครับถ้าใช้15นาทีปุ๊บก็จะได้ voucher เป็น e-coupon ของ Starbucks 200 บาท นะครับอันนี้เราก็จะแบบว่า
อืม
พิเศษเลยสำหรับลูกค้าเพจของคุณหนุ่ยนะครับซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ย คือไม่ต้องพูดถึงคูปอง Starbucks หรอกได้ใช้ข้อมูลฟรี
อืม
15 นาทีผมว่ามันก็แบบเยอะมหาศาลซึ่งจริงๆปัจจุบันถ้าเทียบเป็นราคาเนี่ยมูลค่าก็ถือว่าแบบค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับก็หลายพันบาท
ครับ
ครับ
โอ้โฮชัดเจน ฉะนั้น สแกนทันทีครับ สแกนแคปทันทีเนาะถ้าใครเป็นคนที่ต้อง contact เองสแกนทันที ใครต้องส่งอันนี้ต่อให้เพื่อนร่วมงานหัวหน้าแคปหน้านี้แล้วโยนเข้า LINE Group ทันทีเลยนะครับ โอ้โฮเป็นอะไรที่ ดีมากครับวันนี้ที่ได้เชิญคุณจอห์นนี่ Corpus X มา แชร์ให้ฟังกันเนาะก็จะเห็นว่ารูปแบบมุมมองของการใช้ Data สำหรับ B2B ในบ้านเราเนี่ยผมย้ำว่าในบ้านเราเนี่ยสามารถทำได้จริงแล้วก็ทำได้เลยและใช้คำว่าทำได้ง่ายด้วยนะด้วย Corpus X ที่เป็นระบบที่พร้อมทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะไปใช้ใน
ครับ
ขั้นเริ่มต้น Immediately หรือ Advanced จะไปเชื่อมกันหลังบ้านยังไงนี่ ได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็มีแอดมินของ Corpus X ใช่ไหมครับคุณจอห์นนี่ครับเขาก็พร้อมตอบคำถามทุกคนอยู่ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ถามได้เลยนะครับ
ใช่ครับถามได้เลยครับยินดีครับ
ครับโอ้โฮขอบคุณมากเลยครับคุณจอห์นนี่ครับฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคนที่ดูไลฟ์อยู่แล้วอาจจะกำลังเอ๊ะเอ๊ะฉันจะต้องตัดสินใจเลยไหมนะช่วงสุดท้ายครับผม
คือจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่เราต้องพึ่งพานะครับแต่สุดท้ายเราเนี่ย มันอาจจะมีมิติอื่นที่เราอาจจะต้องมาใช้ประกอบนะครับอย่างเช่นแบบgut feeling ที่เราแบบดูข้อมูลแล้วเพราะว่าการทำธุรกิจอ่ะมันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะแต่ความเสี่ยงระดับไหนที่เรารับได้แล้วได้ return ที่เราคิดว่าเหมาะสมถูกไหมครับมันไม่มีทางอะไรที่เราจะแบบ ไม่มีความเสี่ยง risk free มันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ได้ return ที่ดีมันไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำธุรกิจอยู่เราก็ต้องใช้ข้อมูลเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะวัดว่าออกความเสี่ยงเนี้ยเรารับได้ แล้วเราก็พิจารณาจากความเสี่ยงตรงนี้แล้วโอกาสที่ได้จากข้อมูลเนี้ยมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปแบบ ไป explore เพิ่มนะครับเพราะว่าเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ คุณไม่รู้อะไรเลยแต่ว่ามันเป็นเบสที่ทำให้คุณแบบ อาจจะมีมิติที่ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจได้มากขึ้นนะครับอันเนี้ย ผมก็ฝากไว้นะครับโดยเฉพาะแบบ การที่ปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ นะครับและการดูข้อมูลแบบ สม่ำเสมอหรือเราเรียกว่าอยากจะให้เป็น policy ของธุรกิจเลยว่าแบบคุณต้องดูข้อมูลก่อนที่จะไปพบลูกค้าคุณต้องดูก่อนข้อมูลก่อนที่จะขายของ
อืม
คุณก็ต้องดูข้อมูลก่อนที่จะไปเป็น partnership กับใครอย่างเงี้ยนะครับก็อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าอย่างสถาบันการเงินเนี่ยที่ครั้งนี้ไม่มีผลกระทบกับเขาเลยเพราะข้อมูลของเขาเนี่ย เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากแล้วอันนี้ก็พิสูจแล้วว่าแบบขนาด บริษัทหรือแบงค์ที่แบบใหญ่ๆแล้วเขามี collateral หลักประกันอะไรที่แบบเขาสามารถทำได้แต่เขายังใช้ข้อมูลแบบอย่างมากมายมหาศาลแล้วเราเองอ่ะทำไมไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยครับก็ฝากไว้ว่าแบบมันนี้เป็น
ครับ
alternative ตัวหนึ่งที่น่าจะช่วยธุรกิจได้ดีนะครับ
โอ้โฮขอบคุณคุณจอห์นนี่มากเลยนะที่ใช้คำว่ามาแบ่งปัน เรื่องดีๆแบ่งปันความรู้ดีๆแบ่งปัน Platform ดีๆแบ่งปัน product ดีๆแล้วก็แบ่งปัน Data ดีๆให้กับเราเนาะให้กับเพื่อนๆการตลาดวันละตอนทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่เป็น Management จะได้มี Data ในการ driven decision มากขึ้น นะครับไว้โอกาสหน้านะคุณจอห์นนี่นะเดี๋ยวขอเชิญมาเพิ่มเติมนะผมว่ายังมีอีก
ยินดีเลยครับ
หลายๆ ผมว่าหลายคนยังคงรอฟังอยู่รอบหน้านะครับใช้คำว่าแบบนี้เพื่อนๆไปสมัครใช้งานลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเหมือน มานั่งเรียนไปพร้อมกันดูซิว่าเราควรจะต้องใช้ยังไงในมิติไหนเพราะผมบอกเลยว่า Data ใน Corpus X เนี่ยมีใช้คำว่ามีความ enrich สูงแล้วก็มี Data เยอะมีหลายๆอย่างให้เราใช้งานได้ผมใช้คำว่า 2-3 ชั่วโมงก็ไม่จบจริงๆนะครับขอบคุณคุณจอห์นนี่มากอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผม ครับยินดีครับคุณหนุ่ยครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะที่ผม ได้ยินคุณจอห์นนี่บอกไว้ตอนต้นรายการเนาะ บริษัทในบ้านเรามีเป็นล้าน 1.5 ล้านบริษัท แต่มีบริษัทที่ใช้ Data เนี่ย ในการตัดสินใจเนี่ยแค่ 1,500 บริษัท คำถามคือณวันนี้คุณเป็น1ใน 1,500 หรือ1ใน 1.5 ล้าน แล้วภายในปีนี้หรือภายในพรุ่งนี้ คุณอยากอยู่ในบริษัทกลุ่มไหน เพราะวันนี้เรารู้แล้วนะครับว่า Data เนี่ย driven everything ไม่ใช่แค่ Marketing แต่ driven business หรือแม้กระทั่ง driven decision คำถามคือในปีนี้ เราใช้ Data ในการตัดสินใจมากขึ้นกว่าเดิมได้แล้วหรือยัง นะครับ ฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากหา Data มาใช้เพื่อช่วยในการตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้วแม่นยำขึ้น ก็ติดต่อที่ Corpus X นะครับ นี่เลยครับโปรโมชั่นที่บอกไปเมื่อครู่นะครับ สมัครสแกนรับส่วนลด 5% เนาะนะครับ ผมรายละเอียดเดี๋ยวทางแอดมินของ Corpus X ก็จะอยู่แล้วก็คอยตอบกับคนที่อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันจนจบไลฟ์ชั่วโมงครึ่งความรู้แน่นๆเต็มๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นี้กับรายการการตลาดสัปดาห์ละตอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ